มีหลายครั้งมากที่ข้าพเจ้าฝันว่ามารู้ตัวว่าตัวเองไม่มีรองเท้าใส่ครั้งเลยครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรแต่ก็บ่อยเข้าบ่อยเข้าเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเราจากโลกนี้ไปเราจะไม่มีรองเท้าใส่ สวัสดีค่ะ ศิริรัตน์นะคะวันนี้จะมาขอถวายเกียรติแด่พระเจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงมาเตือน เรื่อง ในความฝันนะคะเรื่องบาปที่ยังไม่ได้รับการสารภาพค่ะ คือมีหลายครั้งมากที่ข้าพเจ้าฝันนะคะฝันไม่ว่าจะฝันไปเหนือไปใต้แต่ก็ลงท้ายด้วยการ ฝันว่ามารู้ตัวว่าตัวเองไม่มีรองเท้าใส่ทุกครั้งเลย ครั้งแรกก็ไม่คิดอะไรแต่ก็บ่อยเข้าบ่อยเข้าเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าเราจากโลกนี้ไปเราจะไม่มีรองเท้าใส่ เราต้องทำยังไงค่ะ บ่อยมากจนเลยก็กลายเป็นความชินชาไปเลย 2-3 วันที่ผ่านมานี้ก็มาฝันอีก ก็มาคิดอีกว่าสงสัยอาทิตย์นี้จะต้องไปถามอาจารย์นะเผื่ออาจารย์จะมีแนวไหนที่มา แนะนำเราได้ ทำงานไปก็คิดไปเรื่องฝันเนี่ยทำไมเป็นอย่างนี้แล้วเสร็จแล้วจู่ๆพระวิญญาณก็มาตรัสในใจเลยนะคะว่า เจ้าจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนเจ้าเคยหยิบรองเท้าเขาใส่ไปโดยไม่ได้รับอนุญาต20 กว่าปีก่อนแล้วค่ะ ข้าพเจ้าอาจจะลืมหรือมองข้ามไปว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆณตอนนั้นคือมีความจำเป็นมากเลยคือเจอเหตุการณ์สถานการณ์ที่หนีจนรองเท้าหลุดหายหนีขึ้นไปบนแฟลตแล้วทีนี้ก็เราก็ต้องได้ไปต่ออีกก็ไปเห็นคือแฟลตเขาจะรองเท้าเขาจะวางหน้าห้อง เราก็ไปมองอยู่คู่นึงว่า คือไม่ใช่ว่าอยากได้นะคือต้องการคือเอาตัวรอดตอนนั้นคือใส่ไปแล้วก็เราก็หนีไปอีก ทีนี้ก็คือมันก็นานแล้ว จากนั้นข้าพเจ้าพอพระวิญญาณบอกนี้ข้าพเจ้าก็ได้สารภาพบาปกับพระเจ้าร้องไห้เลยค่ะ ถึงเรื่องเล็กเรื่องน้อยก็ อย่าขโมยของหยิบของไปโดยที่ว่าเจ้าของเขาไม่ได้รับอนุญาต อย่าแม้กระทั่งเข็มเล่มหนึ่งกับรถยนต์คันหนึ่งมันก็คือบาปเหมือนกันนะคะเท่ากัน ค่ะขอบคุณพระเจ้าค่ะณตอนนี้คือก็ข้าพเจ้าก็ได้รับการปลดปล่อยได้รับการอภัยในหนึ่งบาปและเชื่อว่าก็คงจะมีอีกมากมายที่พระเจ้าทรงยังไม่ได้สำแดงข้าพเจ้าจะอธิษฐานตลอดเลยว่าขอพระเจ้าทรงสำแดงให้ข้าพเจ้ารู้ด้วยว่ามีบาปไหนที่ข้าพเจ้ายังมีติดค้างอยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้สารภาพขอบคุณพระเจ้าค่ะขอถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้สูงสุดค่ะ